เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบนาฬิกาห้านาทีสมพงษ์ชี้วิกฤตโควิด สิบเก้า และเรื่องเศรษฐกิจคือบททดสอบศักยภาพผู้นำรับยังไม่เห็นความชัดเจนปรับงบ หกสาม ห่วงการออกพรก.กู้เงินแต่พร้อมสนับสนุนหากช่วยประชาชนได้จริง สิบนาฬิกายี่สิบนาทีกรมการแพทย์ออกมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายโรคโควิด สิบเก้า สำหรับสถานพยาบาลยาเสพติดในสังกัด สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนพดลเรียกร้องนายกรัฐมนตรีเร่งพาคนไทยที่ติดอยู่ต่างประเทศกลับบ้านหลังกรมการบินพลเรือนห้ามเครื่องบินเข้าประเทศไทยวันนี้ สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีรปช.จี้กระทรวงแรงงานดูแลคนประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกอบการที่รัฐสั่งปิดชั่วคราวเนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีกองปราบปรามรวบพระลูกวัดหนีคดีหลังก่อเหตุใช้ค้อนทุบภรรยาแค้นฝ่ายหญิงปันใจ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup